สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับ คลิปนี้แซมมาแนะนำ โตโยต้า Camry 2.5 Hybrid ตัว PREMIUM นะครับ เป็นตัวท็อปที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับคันนี้เป็นรถสีขาวมุกนะครับผม รถปี 2019 สวยงามครับ เดิมสนิทนะ สวยๆเลย ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ยังเดิมๆอยู่ยังกริบเลยนะ แซมเดินดูรถแล้วเก็บงานน้อยมากนะครับผม หน้าเดิม หลังเดิม ภายในสวยๆ คลีนๆนะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 104,000 กิโลเมตรนะครับผม ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ เลขกำลังน่ารักน่าลุ้นนะ ราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่ 849,000 บาทนะ งามคักๆงับน้ำหลายๆเด้อ นี่สวยๆเลยนี่ ไฟหน้าเลี่ยมๆสวยๆนะ ไฟตัดหมอก LED ด้านหน้ามีมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หน้า 2 จุดนะครับ นี่โลโก้สีฟ้านี่ตัวไคบิดนะครับผม เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับ 211 แรงม้านะ มาดูฝากระโปรงหน้ากันก่อน มา recheck กันก่อนนะ สติกเกอร์นะ เดิมเดิมเลยเนี่ย เดิมนะ เดิม เนี่ยตาไก่ก็มีเลย เหมือนรถกระบะยังไงก็ต้องมีนะ เนี่ยต้องมี ยังไงก็ต้องมีนะ เนี่ยเหมือนกันเห็นไหม นี่มีเหมือนกัน รูกลมๆคมๆเท่ากันนะ ยาแนวเหมือนเดิมครับ เล็บจิกไปนะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ แต่ต้องนุ่มๆนะ ไล่มาเนี่ยยาแนวเล็บจิกไปเลย เห็นไหมเนี่ย สวย เนี่ยหัวน็อตสวยๆนะ หัวน็อตสวยๆเลย เนี่ย ซอกสวยๆนะ มีตัว R อยู่อีกฝั่งหนึ่งต้องเป็นตัว L นะ เดี๋ยวพาไปดูนะ สวยงามนะ มาลองดูฝั่งนี้บ้าง ยาแนวตรงกัน หัวน็อตสวยนะเนี่ยตัว L เห็นไหม ซอกเซิร์กสวยงามนะ มาไล่ดูกะโหลกก่อน 8L นะ นี่ 8L นะ เห็นไหม รอยอาร์คชัดเจนนะครับผม ไล่มาห้องเครื่อง เนี่ยดูสวย อ่ะ ลองแง้มดู นี่แก้มนะ แก้มสวยงามนะ คานไม่เงาครับ สีขาวไม่เงานะ ไม่มุก เอาง่ายๆไม่มุก เห็นไหมไม่มุกนะ เป็นขาวด้านๆ แต่ถ้าตัวถังด้านนอกเห็นไหม ขาวมุกนะ โอ้ไฟหน้ามันสวยจับใจจริงๆนะ สวยสวย เนี่ยมันมีไฟเลี้ยว LED Daytime Running Light ไฟหน้าเป็นระบบ โปรเจคเตอร์ลูกแก้วอะ LED นะพุกยึดต่างๆครบ นี่สตาร์ทรถอยู่นะ เงียบเลย สวยเนี่ยสตาร์ทรถอยู่ เงียบกริบ ดูซอกก่อนเนี่ยสวยงามนะกะโหลกสวยแล้วก็ 8R เห็นไหมเมื่อกี้ L อันนี้ R ละเห็นไหมสวย สวยเลยหน้าเดิมนะ มาเดี๋ยวปิดก่อน ดูความหล่อแบบ เต็มระบบหน้าสวย แล้วอย่างที่บอกคันนี้มันเป็นตัว PREMIUM เนาะ เนี่ย ได้ตัวหลังคาซันรูฟด้วยนี่เห็นไหม ซันรูฟเวลาไปภาคเหนือเป็นไงหล่อๆเลยนะ หล่อๆเนี่ยไฮบริด ยางได้ปีใหม่ด้วยยางดันลอป นะยางดันลอป ปี 2024 เห็นไหมสวยงามนะ เดี๋ยวกระจกมองข้างต้องเคลมนะนิดเดียวเอง ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกข้าง มือเปิดโครเมียมนะเป็นตัว Smart Keyless นะครับผม เปิดเข้ามา เบาะหนังสีดำแผงข้างสีดำนะครับเดินตะเข็บ สีส้มๆแบบนี้นะหนังทั้งหมดนะ อันนี้สีดำเงากระจกอัตโนมัติทั้งหมด4บานเลยนะครับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วก็ตัว set up ตัวเบาะเห็นไหมคู่หน้าเซตได้เลย1 2 set up ได้เลยนะ แอร์แบ็ก7ลูก7ตำแหน่งนะตำแหน่งแรกเลยที่หัวเข่านะ1คู่หน้าฝั่งคนขับ เป็น3ละ แล้วก็คอนโซลหน้าคู่หน้าเป็น5ละนะครับแล้วก็ที่ม่าน เนี่ยฮะ ตั้งแต่เสา A จนถึงเสา C อีก2เป็น7ลูกนะครับผม มาเรามาไล่ดู โครงสร้างนิดนึงหัวน็อตสวยงามนะครับหัวน็อตสวยงามนะ นี่เติมลมยางไนโตรเจนได้ถึง ปี69เนี่ยเดือน3นะยางเพิ่งเปลี่ยนมานะสวยไหมดูเห็นไหม กรเกินไม่มีแกะเลย เดี๋ยวไล่ดูปึ๊บ โอ้โหแน่นเหลือเกิน ไล่ดูเห็นไหม แน่นแน่น เม็ดอาร์คอยู่ครบนะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะ ปึ๊บ มาดู สวยงามนะเม็ดอาร์คอยู่ครบเลย นะครับ เดิมเดิม แก้มสวยแก้มสวยมาเดี๋ยวลองดู ภายในกันนิดนึงนะครับผม ตรงแผงคอนโซลฝั่งคนขับก็มีเนี่ย เปิดฝาท้าย ไฟตัดหมอกไฟหน้า อัตโนมัตินะครับผม push start นะพวงมาลัย multifunction นะ ตัวหุ้มพวงมาลัยเนี่ยหนังอ่ะยังไม่ลอกนะครับผมยังไม่ลอกนะ มา recheck เลขไมล์กันอีกนิดนึงก่อน 104,000 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผม 104,450 กิโลเมตรที่ใช้งานไปแล้วก็ ประวัติเข้าศูนย์ตอนนี้เช็คระยะถึงที่ 101,000 นะเลยมาแล้ว 3,000 กิโลนะถ้าลูกค้าซื้อไปก็คือต้องเข้าศูนย์แล้วนะครับผมนะ รีโมทคันนี้ได้1ชุดนะต้องแจ้งก่อนรีโมทได้1ชุดนะครับผมนะ เดี๋ยวดูหน้าจอเดี๋ยวแซมปิดอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่กัน สลูปนะสลูปเปิดได้นะผ้าหลังคาสีออกเทาๆนะเดี๋ยวขอปิดก่อนมันสะท้อนนะปิดก่อนนี่ก็ปิดก็ กดจอยปิดเนี่ยปิดก่อนมันสะท้อนแดดนะโอเค ปิดอันนี้เป็นม่าน ไม่ไฟฟ้านะเป็นม่านโอเคปิดละ แซมเปิดให้ดู หน้าจอนี้มันจะคำนวณในเรื่องของแบตเตอรี่นะเป็นระบบสัมผัสนี่เนี่ยแบตเตอรี่ต่างๆคำนวณมานะครับผม เชื่อมต่อในส่วนของ บลูทูธอะไรได้หมดเนี่ย เครื่องเสียงมี navi ด้วย มี navi ด้วยนะครับผม เปิดเพลงก่อนไหนวะ เครื่องเสียงของ JBL นะครับ นี่ เสียงนี่โอ้ เสียงแน่นๆนะครับนี่นะเสียงแน่นๆเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะมาพร้อมกับในส่วนของกล้องถอยนะเปิดให้ดูก่อน นี่กล้องถอยหลังนะปรับมุมมองได้ให้เส้นแบบไหน ปรับมุมมองเอานะครับนี่ นะ ก็ช่องนี้ใส่ CD MP3 ได้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว USB จะอยู่ตรงนี้เห็นไหม USB อยู่นี่นะเห็นไหม USB AUX อันนี้เป็นกล้อง เชื่อมต่อกล้อง 12 โวลต์นะครับ นี่120 วัตต์นะครับ Wireless Charge ด้วยนะเป็น Wireless Charge ด้วยแล้วก็พอเราเลื่อน ช่องเก็บของอะไรเพิ่มเติมได้อีก นะครับผม แล้วก็ในส่วนของ คอนโซลตรงกลางนะครับก็จะเป็นสีออกสีเงินเงินแต่ไม่ใช่โครเมียมนะเป็นสีเงินเงินหัวโทษเทปหัวเกียร์มีถลอกเล็กน้อยนะตามนี้นะครับผม สามารถปรับเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตได้นะครับพร้อมกับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ Paddle Shift นะบวกลบ เห็นไหมนี่บวกลบ Paddle Shift นะนี่ โหมดปรับได้เป็น Eco เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวปรับเป็น Eco ก่อน สีเขียวเลย Eco Normal สีฟ้า สปอร์ตสีแดงเลยนะอยากซิ่งก็สปอร์ตเลยนะ เปลี่ยนเป็น EV โหมดก็ได้อันนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ Auto Hold อันนี้เป็นความเปิด แรงพัดลมนะครับซ้ายขวา ช่องเก๊ะใส่ของได้นะครับผมแล้วก็ ในส่วนของ พวงมาลัยเนี่ย เป็นตัว Adaptive Cruise Control รวมถึงมีระบบตัวนี้ด้วยครับให้ดูก่อนเนี่ย เตือนจุดบอด Blind Spot Monitor นะครับ RCTA คือในส่วนของ Rear Cross Traffic Alert นะครับเตือนในส่วนของเวลาด้านข้างมีรถซ้ายขวาเนี่ยมันจะเตือน เนี่ยจะมีสัญญาณเตือนไฟสีส้มๆตรงเนี้ยอาจจะมองไม่เห็นนะ สีส้มๆเวลาจะแซงขวาแซงซ้ายจะไฟกระพริบตรงนี้ นะครับผม แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆ ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่ามันจะเป็นตัว สะท้อนเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเป็นความเร็วมันมองไม่ชัดนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมสะท้อนขึ้นมาแล้วเป็นความเร็วเป็น ตัวเลขดิจิตอลเห็นไหมนี่ ลองปิดไฟหน้าก่อนมันจะชัดไหมไม่ชัดเปิดไฟก่อน มองไม่ชัด เนี่ยมันจะสะท้อนขึ้นมาที่กระจกเนี่ยก็ดูเฟี้ยวนี่เห็นไหม พอเราเหยียบความเร็วขึ้นเนี่ยมันก็จะ ความเร็วก็จะขึ้นตาม รวมถึงเลขไมล์ด้วยไม่ใช่ความเร็วเป็นแบบเข็มนะครับผม ตัว setup ตรงนี้มันก็ จะสามารถที่จะเปลี่ยนค่าได้ต่างๆเนี่ยเป็นภาษาไทยต่างๆไม่ชัดเลย นี่เนี่ยตั้งค่าต่างๆเตือนกันชนหน้าเตือนจุดบอดเราสามารถเซตเปิดปิดได้ นี่นะครับเนี่ย ยกเลิกในส่วนของตัว เซ็นเซอร์ด้านหน้าได้แล้วก็ม่านด้านท้าย เรากดตรงนี้ได้นะครับให้มันขึ้นลงนะให้ดูกดอันนี้เสร็จเดี๋ยวแซมกดลง นี่ เห็นไหมม่าน นี่ขึ้นละนะครับผมเนี่ยก็ดูสวยดีดูดีนะครับผม กระจกไม่ให้ไฟหน้าออโต้นะครับแล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนออโต้ทั้งหมดนะ ในส่วนของกระจกมองหลังเป็นแบบ อัตโนมัตินะตัดแสงออโต้นะ ดูดีดูดี นะ โอเคมาต่อมาแล้วก็ดูม่านรู้สึกจะมีไฟด้วย มีไฟไหม มีไฟด้วยนะน่าจะซ้ายขวาเลยแหละเดี๋ยวพาไปดูมา ดูด้านหลังดีกว่าไฮไลท์อยู่ด้านหลังนะด้วยความที่มันเป็นตัว ไฮบริดพรีเมียมนะให้ดูแผ่นเพจก่อนดูยังไม่แกะเลย scuff plate ด้วยความที่มันเป็นตัวพรีเมียมเนาะ มันจะมีตัวเนี่ยที่แซมบอก ตัวปรับ นี่ ปรับในส่วนของด้านหลังได้เนี่ยอาจจะมองไม่เห็นหรอก เนี่ยมันดันขึ้นมาเนี่ยดันถอย เอาขึ้นนี่นะ แล้วก็เราสามารถที่จะกดม่านด้านท้ายได้ เนี่ยกด เปิดปิดม่านเนี่ยม่านท้ายกดจากตรงนี้ได้เลยนะเผื่อ คนนั่งแถวหลังเนี่ย โดนแดดนะ แล้วก็ปรับ อุณหภูมิแอร์ได้เห็นไหมปรับได้ นี่ปรับได้เลยนะครับเปิดเสียงเพลง นะเห็นไหม อันนี้เปลี่ยนน่าจะเป็นเปลี่ยนคลื่นวิทยุ นะเปลี่ยนช่องสัญญาณต่างๆเนี่ย นี่ก็ปรับอุณหภูมิแล้วก็ ด้านหลังฝั่งขวาเนี่ยนี่ นะนี่คือตัวมีพรีเมียมที่เพิ่มเติมนะได้ช่องใส่แก้ว2ตำแหน่งนะ มีแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านท้ายด้วยแล้วก็ช่อง ชาร์จเป็นตัว USB นะ Type USB อยู่นะครับ USB นะ แล้วก็ สามารถที่จะเอื้อม หยิบของด้านท้ายได้นะครับเวลาอยู่ในห้องโดยสาร นะกดล็อกไปปิด นี่ ดูดีนะสวยเลย นะครับผมเบาะแถวหลังถือว่าดูดีอยู่มาดู recheck ในส่วนของ ตะเข็บหน้าต่างๆสวยงามเหมือนเดิม แน่นๆแน่นๆนะเม็ดอาร์คแน่นๆนะ มีม่านสำหรับความเป็นส่วนตัวสำหรับผู้โดยสารด้านท้ายด้วยนะครับผม มาเดี๋ยวดู scuff plate ก่อนคู่หน้าแกะหรือยัง คู่หน้าแกะแล้วนะ scuff plate ไม่เป็นไร มาด้านท้าย ด้านท้ายแซมจะบอกว่าได้ตัดหมอกหลังขวาด้วยนะนี่ อันนี้คือตัดหมอกหลังนะตัดหมอกหลังไม่ใช่ไฟเบรกนะ อันนี้ไฟเป็น LED นี่คือตัดหมอกหลังได้เซ็นเซอร์หลัง4ตำแหน่ง นะครับมาพร้อมกับกล้องถอยให้ดู นี่กล้องถอยจากโรงงานนะมา ตรวจสอบเลย แน่นๆเหมือนเดิมเห็นไหมแน่นๆแน่นๆนะ สวยงามเหมือนเดิมนะท้ายเดิม ไล่มาเลยไล่มาเลยไล่มาเลย เนี่ยสวยงามนะ recheck อีกเนี่ยดูดี นะ สวยงามนะครับดูโครงสร้างด้านใน สวยนะ อึ๊บล้ออะไรหน่อย คู่มือเครื่องมือครบๆนะ สีรองพื้นด้านในอย่างนี้คือปกติยาแนวสีครีมนมปกติ ไล่มาไล่มาเดี๋ยวเราดึงนี่ก่อน อ่ะ ล้ออะไรเป็นแม็กด้วยนะแม็กติดรถนี่ เห็นไหมท้ายเดิมไม่โดนชนมาถ้าโดนมายาแนวตรงนี้ไม่ใช่สีนี้แน่นอนนะครับสีรองพื้นสวย เดิมๆนะ สวยนะคันนี้บอกเลย จองก่อนจองก่อนได้เลยนะซื้อก่อนจองก่อนได้เลยนะซื้อไปใช้ซื้อไปใช้เลยนะครับผมนี่อ่ะดูต่อ นี่สวยนะ ม่านเห็นไหมมีม่าน แน่นแน่นเหมือนเดิมเนี่ยแน่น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 เลยนะครับผม โอ้ แซมเห็น แถวหลังก็มีแอร์แบ็กด้านข้างด้วยหลุมเหมือนกับเป็นแอร์แบ็ก9ลูกเลยนะถ้างั้นเป็น9ลูกนะขอให้ข้อมูลที่ผิดพลาดนะเนี่ยเห็นไหมมีแอร์แบ็กสำหรับ ผู้โดยสารตอนหลังอีกฝั่งนู้นด้วย2ลูกเป็น9ลูกเลยโอ้ครบเลยนะครับ มาต่อ สติกเกอร์มก.อยู่ครบนะเห็นไหมสวยแผ่นเพจมันต้องไม่ใช่แผ่นเพจครับมันเป็นเหมือนเป็นพลาสติกนะเป็นแผ่นพลาสติก เนี่ยเตือน รถปี 2019 นะครับ November ปี 19 นะ Toyota Motor Thailand นะครับผม เลขตัวถังลงท้าย 400 5496 ตรงกันไหม 45496 ตรงกันนะครับ ชัดเจนนะ นี่ปี 19 เบนซินไฟฟ้า 211 แรงม้านะครับ น้ำหนักรถ 2,500 ซีซีอาคเนแคปิตอลเหมือนเดิมนะ ภาษี 9,696 นะครับ ในนามบริษัทหรือในนามนิตินะ แต่ถ้าซื้อบุคคลธรรมดาหาร 2 นะครับผมนี่ของ B-Quik ยางที่เพิ่งเปลี่ยนมารู้สึก เปลี่ยนมาที่เลขไมล์ 91,000 นี่เลขไมล์ 104,000 วิ่งได้ 10,000 โลเองเนี่ย warranty เพิ่งหมดไปเดือน 3 เพิ่งหมดไปเมื่อเดือนที่แล้วเอง สวยนะบอกเลยสวยเลยคันนี้ คอนโซล สีออกสีเทาๆนะครับผมนี่นะแอร์แบ็กสวย นะแล้วก็มีเนี่ยตะเข็บเดินได้ตะเข็บเนี่ยดูดีนะซอกขอดูซอกก่อน เนี่ยซอกสวยนะ สวยงามนะ เดิมบอกเดิมโดนบอกโดนนะ สวย นะ ดูแก้มสวย นะครับ จบโตโยต้า ภาษี 68 นะ เดี๋ยว recheck ให้อีกทีนึงนะ เดิมทั้งลำนะครับ คันนี้นะ สวยเลยบอกเลยว่าสวยนะ นะครับผม ใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็โทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0863543692 นะครับ โตโยต้า Camry 2.5 Hybrid PREMIUM ปี 19 ไมล์ 104,000 กิโลเมตรนะครับ รถสวยๆ ในราคาที่คุ้มค่าจนคุณต้องคุ้มข้างแน่นอนนะครับผมสำหรับราคา 849,000 บาท คลิปนี้ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ